สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ นี่เจ้าทองก็ ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่มันแผลถลอก แล้วก็ หมอ ฉีดยาแก้ปวดให้แล้วนะครับยาแก้ปวด ท้องเป็นจะไดเนี่ย สบายดีบ่ ฮะ เออหางกระดิกกระดึกอยู่หรือคือเก่า ฉีดยาแก้ปวดไปแล้วนะครับไปหาหมอแล้ว ไข้แน่แล้วแม่นบ่ท้อง เออย่างมึง <laughs> เอ้ย คุณห้อยแผลครับ เลี่ยขาวหมด คุณหมอก็ล้างแผลให้แล้วครับ ก็โรคไปตัดหญ้าน้ำพออีก เวลาเช้าอุ้ม ไข้แน่แล้วครับตากระได ลาเป็นจังได สบายดี ลาก็แค่แน่ตา ใช้ยาให้สู้มือ เช้ากลางวันเย็น นี่สิไปโรงเรียนครับ โรงเรียน มือ วันอังคารก็จะเอาน้องลำซ้ำไป เจอวันอังคารไปเช้าๆเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วทั้งปี เอาขึ้นรถแล้วอยากไปเที่ยวแล้ว ไปเที่ยวแล้วไปตัง ตังเขาท่านได้ไปเลยล่ะ ตัดหญ้าครับ หรือตังมาแล้ว หรือตังมาแล้ว เออตังมาแล้ว เอาขึ้นขึ้นรอพอเลย ขึ้นเลย การทองก็ดีขึ้นนะครับแม่แม่ ครับ น้องทอง เอาขึ้นขึ้นลาขึ้น โอ้ยยกด่างขึ้นทั้งคุณไกล ลาถาพ่ออยู่นี่เด้ออุ้มเด้อ อีหลาไปพ่อไปตัดหญ้าอยู่อีหลาถ่ายอยู่นี่ล่ะ นี่พี่ลำน้องลำซ้ำ มาชิกใหม่บ้านอุ้มบุญ คุ้มใหม่อยู่ครับ ขึ้นกับ เอ่อว่านกับ พาท่องไปหาหมอ คุ้มใหม่คุ้มไว้อย่าไล่ <laughs> ท่านได้ ล่าง ติดขี้ตมโอ้รถใหม่ติดขี้ตมบ่ได้ ทางพี่ก็รอแล้วครับ ผมก็จะไป ตัดหญ้าซอยพ่อ อุ้มก็ รอรอกินอยู่บ้าน เด้อ อุ้มรอกินอยู่บ้านเด้อทางพี่สิไปตัดหญ้าให้ นะทางน่ะ หูคุณหมอก็เบิ่งหูให้แล้วครับ ก็ปวดหูนี่มีหนอง ยาแก้ปวดหู หูจะเป็น ผมหนองหยังน่ะ เนาะ ท้อง สามสิบหกโลครับ ท้องมีท้อง ท้อง มีตังก็ได้ยี่สิบแปดโล เออ นี่นักกว่าเขาเลยเป็นสิบเลย เป็นสิบโลเลย เบื้องหลังเป็นห้องเมิด หลังเป็นห้องเมิดแล้วล่ะ อุ้ม อุ้มก็อยากไปคือกันเห็นหมู่เขาขี่รถ เดี๋ยวหวดที่มานี่ล่ะ ถ้ามันจะได้ดอกสิบล้อ พ่ออุด เอาไว้แล้ว เบอร์รถน้องลำซ้ำ วันที่หนึ่ง <laughs> ให้มันหมานเด้อสาธุ สาธุสาธุ ขอบพระคุณแม่ๆนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญตลอดมานะครับ ถ้าไม่มีแม่ๆก็ไม่มีวันนี้นะครับแม่ๆขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แม่ๆพ่อพ่อ เอฟ ซี ใจดีทุกท่าน ขอบคุณครูเสือครูสิงห์ด้วยนะครับ ที่คอยผลักดันให้มีวันนี้นะครับ แซ่บบ่ คนรอไปตัดหญ้าแล้วทางนี้ รอก่อนรอก่อน บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง มาก็เริ่มแดดมาเลย ฝนอยู่ไสก็บ่มี บ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้อง พู้นแม่ฟ้าใสก็รอตรงพู้น บรรยากาศยามเช้าเด็กน้อยรออยากไปตัดหญ้าแล้ว อุ้ม อุ้มเอ้ย รอท่า ไปกินหญ้าหมดแล้วหญ้า พอจะไปตัดก่อน สาวแก้มป่องชื่อน้องอุ้มบุญ งามละมุนสาวอุ้มบุญบ้านตากลาง พี่น้อง มาฮอดบ้านตากลางมาจับแก้มสาวอุ้มเด้อ ตุปุตุปุ แดดอ่อนๆยามเช้า ตื่นขึ้นมาก็ทำความสะอาดอาบน้ำให้น้อง ไปตัดหญ้า แล้วก็ยามแลงก็พาเล่นยามเช้าแหน่ ตอนนี้บ่ทันมีเวลา <laughs> เด้อบ่ทันมีเวลาเด้อบ่ทันมีเวลาไปเล่นเด้อ คนงามเอ้ย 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 คนงามเอ้ยไปบ่ ไปบ่ได้เพิ่นเขาจองหมดแล้ว รถมันคันน้อย คันน้อยคันน้อย รถมันคันน้อยเนาะล่ะ พี่น้อยกินข้าวกับหยัง
ปลา
ไปเบิ่ง
ปลาดุกย่าง
น้องป้าย
ปลาดุก
น้องมากกินข้าว คิดฮอดบ้านบ่คนนั้น
ก็
ฮะ
จำอื่น
กลับมื้ออื่นเออเดี๋ยวพ่อไปส่ง
จำอื่น น้องมากสวัสดีครับน้องมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ เฝ้าน้องเด้อ มื้อนี้
เอาน้อง แม่กินข้าวก่อน
พ่อไป ตัดหญ้าก่อน ปลาย่างโอ้ ปลาแซ่บแท้ เอาแต่เช้าเลยวะ
อยากเนาะ
อยาก
จะได้เอาเด็กน้อยไปนำบ่
ไม่ไปหรอ
ปุ่นขึ้นรอแล้ว ขึ้นรถรอแล้ว
บอก
แซ่บบ่แซ่บบ่
อยาก
แซ่บบ่น้องมาก คิดฮอดบ้านบ่
เอ้ยกินหลายว่ะ
ฮะ บ่
มากินบ้านเลย
บ่เกี่ยว
ตายกินหมดแล้ว
เสาร์เสาร์อาทิตย์บอกพ่อมาส่งเด้อ ยินบ่ล่ะ อยากมา มาเล่นกับน้องอุ้มบุญ ทั้งพี่ก็หยอกกันแล้วอาจจะลงมาเฮ็ดหยังก็สิไปแล้วโตนขึ้นโตนลงเจ็บขาอีก ทองเบิ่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 ง เบิ่ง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  เออไปนักเลงเลยแม่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญนั่นนั่น ตั้งสั้นว่า นี่ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครูเสือครูสิงห์ขอบคุณทางโครงการโฆษณาจากขอบคุณ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ